สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโทนี่และโอโทนี่โนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับวันนี้วันที่ 14 สิงหาคมนะครับ กิจกรรมทาง FIFA Online Server เกาหลีนะครับ ก็คือสุ่มแจกนี่ครับ top 5 สำหรับปี 2006 2008 2009 2011 2014 2010 UCL แล้วก็ 2014 WC หรือ World Class นะครับ ก็คือสุ่มแจก top 5 นะครับ ก็คือจะได้ 1 ในเนี้ย 1 ในปีเนี้ยมา 1 ชิ้นนะครับ และไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ สุ่มแจกการ์ดตำนานนะครับ Legend World Best และ 2002 ตำนาน 2002 ของเกาหลีนะครับ ก็คือจะสุ่มแจกในนี้แค่ใบเดียวนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครได้ top 5 ปี 2006 แล้วอย่างเงี้ย ก็คือได้แค่ 2006 สุ่ม 5 ตัวนั้นนะครับ เป็น 5 ตัวแรกก็เลือกได้ว่าจะเอาใครนะครับ หรือว่าถ้าได้ 10U แล้วก็จะได้ 10U ไปเลยนะครับ แต่วันนี้ครับ วันนี้ World Best ครับ ผมได้การ์ด World Best นี่ครับ ผมได้การ์ด World Best และเราจะมาเปิดการ์ด World Best ให้ได้ชมกันครับวันนี้ ของจริงครับนี่ครับ World Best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  ครั้งแรกในชีวิตครับ เล่นมาได้ประมาณเดือนกว่าเกือบ 2 เดือนนะครับ กับเล่นที่ไทยได้ประมาณปีกว่าเกือบ 2 ปีนะครับ ที่ไทยยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่นี่เกาหลีครับ World Best มาครับ ตื่นเต้นครับ เปิดการ์ด World Best ครั้งแรก โอเคครับ เดี๋ยวขอ โอเค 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 ไปครับ ไปเปิดกันเลยครับ นี่ครับ World Best ให้หมุน 19 ครั้งนะครับ 1 แล้วพอมันเข้าข้างในแล้วผมจะเปิดนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใจเย็นนะครับ 11 ของดีต้องรอหน่อยครับ 12 13 14 15 16
เสียวนี่ให้ป่ะ
17 18 19 ไปครับ โอ้โห หนัก อาการหนัก 20M ยังไม่ถึงอ่ะคาซิยาส ขอใช้คำว่าบุญมีแต่กรรมบังนะครับ โอ้โห ตายครับ เปิดได้คาซิยาสครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าบุญมีแต่กรรมบังไปแล้วกันนะครับ ได้การ์ด World Best เปิดได้โกนะครับ และเป็นโกที่ชื่อมีนามว่าคาซิยาสซะด้วยนะครับ เรียกได้ว่า ครับของฟรีครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายครับ